ใช้ชีวิตกับฝรั่ง 10 กว่าปี แต่ไม่ได้แต่งงานกัน ฝรั่งย้ายกลับไปรักษาตัวที่ประเทศตัวเอง เราจะตามไปดูแลได้ไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตกับฝรั่งคนหนึ่ง 10 กว่าปี 10 กว่าปีนี่ใช้ชีวิตฉันผัวเมีย ฉันผัวเมียนะคะ แค่ฉันผัวเมีย แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่ได้อะไร ผู้ชายรับผิดชอบดี ให้เงินใช้ทุกเดือน ซึ่งเงินเดือนที่เขาให้อะเขาไม่ได้ให้น้อยๆเลยนะคะทุกคน เขาให้ทุกเดือนเดือนละ 20,000 20,000 20,000 คือให้เมื่อก่อนใหม่ๆอะก็ให้เดือนละ10,000เมื่อ10กว่าปีที่แล้ว หลังๆนี่ก็ให้ 20,000 บางทีก็ 20,000 กว่า บางทีก็ 30,000 ให้ทุกเดือน ให้ทุกเดือน แล้วเขาก็สัญญาว่าจะให้แบบนี้ตลอดไป แต่บังเอิญเขาป่วย ป่วยนี่คือไม่สามารถที่จะรักษาในประเทศไทยได้ เพราะว่าเขาต้องกลับไปรักษาที่ประเทศเขา อันเนี้ยพี่เขาก็เลยถามว่าเขากลับไปแล้ว แล้วเงินเดือนที่เคยให้เนี่ย ก็ไม่ได้ให้แล้ว เพราะว่าเขาป่วย ตอนเนี้ยเราน่ะอยากจะเดินทางตามไปดูแลเขาที่ประเทศเขาเนี่ย พอจะเป็นไปได้ไหม และเราจะทำวีซ่าอะไร เอาอย่างงี้ เขาไปแล้วก็แล้วกัน ในเมื่อเราไม่ได้จดทะเบียนสมรส ถ้าเขาจะเอาเราไปดูแลเขา เขาจะต้องเป็นคนเดินเรื่องค่ะ เราจะเดินเรื่องรับรองตัวเองไปเพื่อไปดูแลเขา เราจะไปในฐานะอะไรล่ะคะ การที่เราอะจะเดินทางไปพักบ้านใครสักคน บ้านฝรั่งเนี่ยนะ ในต่างประเทศเนี่ย เขาก็ต้องรับรองที่ว่าจะให้เราไปพักบ้านเขานะ ไม่ใช่ว่าเราทำวีซาเอง หรือว่า โอ้ เราจะเดินเรื่องเองแบบนั้นแบบนี้เพื่อจะไป เพราะว่าอันเนี้ยพี่คนนี้เขาเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่แฟนเขาจะเดินทางกลับไปรักษาตัวที่ต่างประเทศเนี่ย ลูกเขาอะ ลูกของผู้ชายนะ ของฝรั่งเนี่ย เดินทางมารับ ก็ฝรั่งเขาบอกว่า ฝรั่งอะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาบอกลูกเขาหมดแล้วว่าต้องส่งเสียเงินให้เราอะทุกเดือน เดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 20,000 หรือ 20,000 กว่า เพราะว่าเราใช้ชีวิตเป็นผัวเมียกับเขามา 10 กว่าปี ซึ่งเขาก็ให้เรามาตลอดค่าใช้จ่าย แล้วเราก็ดูแลเขาดีมากๆ ซึ่งลูกเขาก็รับปากว่าจะทำให้ ฝรั่งคนนี้เขามีทรัพย์สมบัติที่เขาไม่ยอมแต่งงานด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีทรัพย์สมบัติมีบ้านมีช่องมีอะไรที่ต่างประเทศ แต่นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่กับเขาใช้ชีวิตอยู่กับเขา เขาให้เงินเดือนเราอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขาเจ็บเขาป่วยหนักๆเข้าอะ เขามีความจำเป็นต้องกลับไปรักษาที่ต่างประเทศ ฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะเอาเราไปได้ แต่เขาจะสั่งเสียลูกเขาว่าให้ลูกเขาเนี่ยส่งเสียเงินทองให้เราต่อ ถ้าเกิดว่าเขารักษาตัวดีแล้วอะไรแล้ว สามารถกลับมาอยู่บ้านได้ ก็จะให้ลูกเขาเนี่ยช่วยเดินเรื่องเอาเราอะไปดูแลเขา ตอนเนี้ยพี่เขาบอกว่าเวลามันผ่านไปปีหนึ่งแล้ว คือได้รับการติดต่อใหม่ๆ ได้รับการติดต่ออย่างดี ติดต่อไปติดต่อมาเขียนบอกอาการของแฟนเราว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ หลังๆก็หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนเงินที่บอกว่าจะส่งให้ทุกเดือน เขาส่งให้เฉพาะ 3 เดือนแรก หลังจากนั้นก็ไม่ได้ส่งอีกเลย ส่วนเราจะได้คุยโทรศัพท์กับสามีก็ยากแท้ เพราะว่านานๆ เขาบอกว่าสามีเราอยู่โรงพยาบาลไม่สามารถจะคุยโทรศัพท์ได้ นานๆเขาจะส่งรูปสามีเรามาให้ดูว่าเออนี่นะสามีป่วยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะแบบนั้นแบบนี้ คือพี่เขามีความกังวลใจ เขาบอกว่าเขาไม่ได้กังวลใจเรื่องเงินว่าเงินเนี่ยไม่ได้แล้ว คือเขาให้แค่ 3 เดือนแรกใช่ไหม หลังจากที่เขากลับไปแล้ว อันนี้เขาไม่ได้ให้แล้ว เพราะว่าแฟนก็อยู่ในโรงพยาบาล อาจจะต้องรักษาตัวนาน เพราะมันเรื่องมาเป็นปีแล้ว เขาบอกยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เลย ก็คือเขารอ พี่เขาเนี่ยรอว่า ถ้าเกิดมีความหวังว่าถ้าเกิดสามีเขาอาการดีขึ้น กลับมาอยู่บ้าน เพราะเขามีบ้านของตัวเอง กลับมาอยู่บ้านกับลูกๆเขา ลูกๆเขาจะทำเรื่องเอาพี่เขาไปดูแลสามี พี่เขาคิดแบบนี้ แต่อันเนี้ยมันก็ผ่านมาเป็นปีแล้ว เงินที่เคยจะให้ก็ไม่ให้ เรื่องว่าจะเดินเรื่องพาไปดูแล ก็ไม่มีเค้าเลยว่าจะได้ไป แต่เราก็คิดถึงแฟน เราก็อยากจะไป พี่เขาบอกเราก็อยากจะไป พี่ก็เลยเขียนมาถามว่า พี่จะทำวีซ่าอะไรไปหาแฟนดี หรือจะไปดูแลแฟนเนี่ย จะมีไหมวีซ่าที่จะไปดูแลแฟน ดูแลคู่ partner อะไร เพราะแต่งงานคงทำไม่ได้ เพราะว่าเขาป่วยอยู่ในโรงพยาบาล เอาอย่างนี้ พี่คิดว่าลูกเขาจะทำเรื่องให้พี่เหรอ แล้วการพี่จะทำวีซ่าคนเดียวไปหรือคนเดียวเลย เพราะว่าใจพี่มีความมุ่งมั่นว่าพี่อยากดูแลเขา เรื่องเงินไม่เกี่ยว แต่บอกให้เลย ฝรั่งอะร้อยทั้งร้อย เขาก็กลัวพี่จะไปแย่งสมบัติเขาเช่นกัน ที่เขารีบเอาพ่อเขาไปเนี่ย เพราะพ่อเขามีสมบัติ แล้วก็เขาเอาพ่อไปรักษา ตั้งแต่เขาไปเนี่ย เดือน 2 เดือนแรกเขายังให้พี่คุยกับพ่อเขาอยู่ แต่หลังจากนั้น หลังจาก 3 เดือน หลังที่เขาไม่ส่งเงินให้พี่ เขาไม่คุยกับพี่เลย เขาแค่ส่งรูปให้ดูว่าพ่อเขามีอาการอย่างไร เวลาเราเขียนไปถามไปอะไร คือเขารำคาญ แต่เขาก็ยังไม่ได้บล็อกนะทุกคนเขายังไม่ได้บล็อก แต่เขาก็ส่งรูปให้ดูว่ายังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเอาจริง ๆ นะ รูปเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ พ่อยังอยู่โรงพยาบาลจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าพ่อเขากลับมาอยู่บ้านแล้ว แล้วพ่อเขาอาจจะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ เขาอาจจะเอาพ่อเขาไปไว้บ้านพักคนชราหรือไปสถานพักฟื้นอันไหนสักแห่งหนึ่ง หรือยังอยู่บ้านอยู่ ถ้ายังอยู่บ้านยังมีสติสัมปชัญญะดีอยู่ เขาก็คงอยากจะเอาพี่ไปดูแลเขา แต่คราวเนี้ยเราไม่รู้สถานะภาพของแฟนพี่เลยว่าเขาอยู่ในสถานะไหน ยังนอนโรงพยาบาลอยู่ไหม หรืออยู่บ้านพักคนชรา เพราะเขาก็อายุเยอะแล้ว พี่เขาบอกว่าเขาดูแลกันมา10กว่าปี10กว่าปีฝรั่งคนนี้ก็ตอนนี้ก็อายุปริมๆจะ80แล้ว79ใกล้80แล้ว อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาอยู่บ้านพักคนชรา หรือเขายังอยู่โรงพยาบาล หรือเขาได้อยู่บ้าน แต่ว่าไม่ได้อยู่ในฐานะที่ว่าจะรับรองเอาใครมาได้ หรือว่าติดต่อใครได้ ถ้าเขายังติดต่อพี่ได้ เขาคงติดต่อพี่มาแล้ว ถ้าเขาสามารถที่จะโทรศัพท์ได้แล้ว เขาคงโทรมาแล้ว เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน10กว่าปีเนี่ย พี่เขาบอกว่าเรารักกันมาก ใช้ชีวิตดังผัวเมียเลย เราดูแลเขา เขาดูแลเรา และเขาก็ให้เงินไม่เคยขาด แต่หลังจากเขาป่วยแล้วกลับไปรักษาที่ประเทศเขาเนี่ย ลูกเขาเป็นคนดูแลเรื่องการเงินของเขา ฉะนั้นพี่เขาไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วตอนนี้แฟนเป็นยังไงพอถามไปมากๆเขาก็จะส่งรูป มาให้ดูว่ายังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะบางทีเขาก็ส่งวิดีโอที่เขาอะไปเยี่ยมแต่ว่า เขาคุยกับพ่อเขาเงี้ยให้เราดูแต่เขาไม่ได้ให้เราคุย ก็พี่เขาบอก ใจจริงพี่อยากจะไปดูแลเขาอยากไปดูแลเหมือนเดิมไม่ได้เงินก็ได้เอาอย่าไปคิดอย่างนี้ไม่ได้เงินก็ได้ไม่ได้เงินก็ได้ไม่ได้หรอกพี่ไปอยู่ในฐานะอะไรพี่จะไปบ้านเขาในฐานะอะไรมันไม่มีใครรับรองเราไปถ้าพี่มีเงินถึงขนาดนั้นพี่ก็ไปพักบ้านเขาไม่ได้ พี่ก็แค่ไปได้แค่วีซ่าท่องเที่ยวเองเราอายุเยอะแล้วเราจะไปในฐานะอะไรถ้าเจ้าของบ้านเขาไม่ได้รับรองเราไป ลูกเขาก็ไม่ได้รับรองเราไปเราจะไปดูแลแฟนเราเหมือนเดิมไม่ได้ทุกอย่างน่ะ มันเริ่มขาดกันตั้งแต่เขาต้องกลับไปรักษาตัวที่ประเทศเขาแล้วอันนี้ หนูอยากให้พี่เข้าใจ บริบทของฝรั่ง ในเมื่อเขากลับไปรักษาตัวที่ประเทศเขาเนี่ยหมายถึงว่าเขาต้องเป็นโรคอะไรที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องและรักษาที่ประเทศไทยไม่ได้เพราะมันแพงเพราะว่าประกันเขาจะไม่จ่ายให้ทั้งหมดใช่ไหมคะอันนี้การที่เขากลับไปรักษาตัวที่ประเทศเขาเนี่ยบางคนน่ะเข้าโรงพยาบาลแล้วไม่ได้ออกมาเลยก็มีฉะนั้นพี่จะไปคิดว่าจะทำอย่างไรดีน้องพี่มีโอกาสไหมไม่มีค่ะสำหรับหนูนะหนูว่าไม่มีค่ะอ้าวน้องๆคนไหนเข้ามาฟังคลิปนี้แนะนำพี่เขาหน่อยพี่เขามีโอกาสที่จะ บินไปดูแลฝรั่งคนนี้ที่ต่างประเทศไหมฝรั่งอยู่เยอรมันนะจ๊ะที่เขาเขียนมาถามพี่เพราะฝรั่งอยู่เยอรมันแต่ เขาบอกว่าลูกเขาไม่ได้ให้ติดต่อได้คุยกับฝรั่งคนนี้เลยได้แต่เห็นแต่วิดีโอแล้วก็รูปของฝรั่งว่าป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลนี้เท่านั้นจริงๆนะฝรั่งอาจจะ ขี้หลงขี้ลืมหรืออัลไซเมอร์ไปแล้วเราก็ไม่รู้อันนี้ถ้าถามหนูนะพี่ก็ทำใจเอาน้องๆคนไหนเข้ามาแนะนำพี่เขาอยากทำวีซ่ามาดูแลฝรั่งสำหรับพี่พี่ว่าเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไม่ได้รับรองเอาเรามาเราจะมาได้ยังไงเราจะทำวีซ่ามาได้ยังไง อันเนี้ยน้องๆคนไหนมีความรู้ด้านนี้และคิดว่ามาได้หรือไม่ได้หรือจะแนะนำพี่เขายังไงก็แนะนำกันมาได้พี่เขารอฟัง ข้อความและคอมเมนต์จากน้องๆอยู่นะจ๊ะไม่ด่าไม่ว่ากันก็พี่เขาก็รักแฟนเขาเนาะเขาก็อยากเจอแฟนเขาอยากดูแลแฟนเขาจนลมหายใจสุดท้ายแต่ มันไม่มีสิทธิ์เพราะเขากลับประเทศเขาไปแล้วแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์เข้าประเทศเขาเพราะเราไม่มีวีซ่าจะทำอย่างไรดี ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะแนะนำกันดีๆนะจ๊ะไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า